เศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิธีรวย เอารวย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 
มาวันนี้โอ้โห
โอ้ยวันนี้ไว้มีแต่ของวัยรุ่นวัยรุ่นมาทั้งนั้นเลยอ่ะ เอ่อ
อุ้ยดูนี่ดูนี่ดูนี่
อะไรอะคะ
อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
อันนี้ Midnight Brownie ค่ะ
Midnight Brownie
Midnight Brownie โอ้เดี๋ยวเอาไว้เที่ยงคืนก่อนใช่ไหมค่อยกิน
เอ้ย
ใช่ค่ะ
เที่ยงคืนปิด
ฮะ
ยังไม่ต้อง
ร้านนะครับ
ฮะ
เที่ยงคืนปิดร้านครับ
เอาเที่ยงคืนปิดร้านแล้วทำไมตั้งชื่อ
เออ
Midnight Brownie อ่ะ
คือ
มันเป็นสีดำบราวนี่ก็คือขนม
อ๋ออย่างนั้นใช่ไหม
Midnight อาจจะเป็นดำๆใช่ไหม
จริงๆแล้วคือร้านปิดเที่ยงคืนขายตลาดช่วงกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ร้านปิดเที่ยงคืนนะ ช่วงกลางคืนนะครับ
อ๋อมันเป็นสัญลักษณ์ของ
ไม่ชื่อ
ใช
ร้านเรา
่
ร้านเขาชื่อร้าน Midnight
เออ
ค่ะ
นั่นแหละ
ใช่ไหมฮะ Midnight ปัง
เหมือนเป็น
Midnight
เย็น
ของหวานกลางคืนอะไรประมาณนี้อะค่ะ
อ๋อก็คือใครจะไปกินอย่าไปหลังเที่ยงคืน
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่
เพราะหลังจากนั้นจะไม่มีคนอยู่ที่ร้านแล้ว
ใช่ค่ะจะปิดแล้ว
ค่ะ
เออนะฮะบอกขโมยทั้งหลายเอาไว้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับหลังเที่ยงคืนไม่มีใครอยู่ที่ร้าน
อย่างนี้เขาเรียกอะไรคะอย่างเงี้ย
นะฮะ
อย่างนี้เรียกว่า Midnight Brownie อะค่ะ
หมายหมายถึงว่าชื่อเรียกเฉพาะของมันเป็นไอติมเป็นหวาน
Midnight Brownie
เป็น
เย็นเป็นน้ำแข็งใสเออน้ำแข็งใสแต่มันใหญ่มาก
น้ำแข็งใส ใช่ค่ะเป็นน้ำแข็งใส ค่ะ
มันใหญ่มาก
แต่มันมันน้ำแข็งใสที่เราคุ้นเคยเนี่ยแล้วก็เทน้ำแดงเนาะแต่
เออ ใช่
ใช่ค่ะ
ว่านี่มัน advance ไปเยอะเลยอะทำยังไงฮะมันมีส่วนผสมของอะไรครับคุณเจกับคุณปลานะฮะเป็นเจ้าของร้าน
ใช่ค่ะ ก็
Midnight Brownie
ใช่ค่ะของเราก็จะมีพวกส่วนผสมน้ำชงอะค่ะเป็นโกโก้ชาเขียวชาไทยนม
ใช่ไหมครับ
อ่า
สดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็มา mix กับพวกเบเกอรี่ที่
อ๋อ ค่ะ
ครับ
แบบเราท
อย่างเงี้ยแหละฮะเบเกอรี่
ฮะ
ำใช่ค่ะเป็นเบเกอรี่ที่เรา
พวกนี้
ครับ
ทำเอง
ค่ะ
อ๋อร้านร้านเราอยู่ที่ไหนฮะปัจจุบัน
นี่
ร้านปัจจุบันมีสองสาขาสาขาแรกอยู่ที่ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์
ครับ อ่าอ่า
อืม
กับสาขาที่สองอยู่ที่ตลาดนัดรถไฟรัชดาหลังเอสพลานาด
โอ้มีสองสาขาแล้ว
ใช่ค่ะมีสองสาขา
เห็นตั้งเป้าไว้ว่าจะมีสักกี่ร้อยสาขานะฮะคุณเจครับ
อ่า
อยากเปิด
สองสาขาที่เปิดเป็นยังไงฮะดีไหม
กำลัง
ที่
ลูกค้าเยอะไหม
ลูกค้าเยอะค่ะ
เยอะเยอะครับ
มากเลยส่วนใหญ่ลูกค้าของเราเนี่ยเป็นวัยประมาณไหนครับวัยคุณรัชนี
อ่าวัยรุ่นวัยรุ่น
นะฮะ ที่จะพาลูกพาหลานไปเที่ยวหรืออะไรอย่างนี้หรือว่าเป็นวัยไหนฮะ
นี่
ของเราจะจริงๆเหมาะกับทุกวัยนะคะเพราะว่าอากาศเมืองไทยค่อนข้างร้อน
อ่า ใช
อ่า
่
ใช่ค่ะจริงๆก็ถ้าวัยที่ทานเยอะก็จะเป็นพวกวัยรุ่นนักศึกษาออฟฟิศ
ค่ะ
ครับ
ก็จะเยอะค่ะ
ถามจริงคนเดียวหมดไหมคะ
ลูกค้าประจำคนเดียวก็มีหมดนะคะ
เออคนเดียวก็มีหมดแล้วแต่บางคนเออถามจริงๆฮะเออของเราเนี่ยเหมือนกับว่ามันคล้ายๆปังเย็นภูเขาไฟคนจะเรียกแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะเป็นอีกเมนูหนึ่ง
ปังเย็นภูเขาไฟ อ๋อมีอีกมีเนโมนึง
ทำทำให้หน่อยได้ไหมคะเอาแบบ
ใช่ค่ะได้ได้เลยโอเค
อ่ะลองดู
บึ้มบึ้มเลยนะคะ
โดยดูปังเย็นภูเขาไฟนะฮะอันนี้มอบคุณรัชนีเลยนะ
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวลองชิมก่อนก็ได้
โอ้
ครับถ้าทานไม่หมดอย่ามาคุยกัน
น้ำโกโก้ให้
โอ้
นะฮะทานให้หมดนี้นะ
คือ
อ่าปังเย็นภูเขาไฟ เออแต่มันมีคำว่าภูเขาไฟภูเขาไฟเนี่ยนะฮะ
อันนี้อะไรเนี่ยลาวา
อ่า
ภูเขาไฟ
อ่าเริ่มจากอะไร
อันนี้เดี๋ยวนะ
เอาน้ำโกโก้ให้
อธิบายนิดนึงค่ะคุณปลาอันนี้คืออะไรคะ
ครับ อันนี้
อันนี้คือน้ำแข็งใสค่ะ
ก้อนเนี้ย
น้ำ
เป็น
น้ำแข็ง
แข็งใส
น้ำแข็งที่เราบดออกมา
ใส
บด
แล้ว
บดจากเครื่องนั้นนะคะ
แล้ว
ใช่ค่ะ
บด
อันนี้งวงช้างเนี่ยนะฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เครื่องบดน้ำแข็ง
บดน้ำแข็ง
สอง
บด
ปั๊บ
ช้อนให้หน่อย
แล้วเอาใส่พิมพ์นะคะขอขอดูพิมพ์ได้ไหมคะคุณเจคะ
พิมพ์
พิมพ์พิมพ์ของน้ำแข็งนะคะ
ไหนพิมพ์น้ำแข็ง
เนี่ยเนี่ยเป็นพิมพ์แบบ
นี่ครับ
อ๋อก็คือกะละมังนี่แหละ
นี้ อ่า
อ๋อ
พออัดให้แน่นพิมพ์แล้วก็คว่ำลงถ้วย
ปั๊บอันนี้ใส่อะไรฮะ
อันนี้โกโก้ครับ
อันนี้เป็นน้ำโกโก้ค่ะ
อันนี้โกโก้นะครับโอ้ใส่แบบไม่เสียดมเสียดายเลยนะครับซัดกันเต็มที่อ้าวเข้าไปอันนี้อะไรฮะ
ตามด้วย
นมข้นหวานค่ะ
นมข้นหวานครับดูฮะ
โอ้
ใส่กันแบบโอ้โหดูทีครับ
ย ค่ะ
คือไม่กลัวไม่เสียดายเลย
อันนี้มันเหมือนกับเป็นลาวาที่ไหลออกมาจากภูเขาไฟหรือเปล่าอ่
นะฮะ อ่า
ใช่
อย่างนั้นเลยอันนี้อะไรครับ
า
อันนี้เป็นผงโอวัลตินค่ะ
โอวันติน
เอา
อ่าใส่นี่ฮะ
ใส่กันแบบไม่เสียดายของอีกเหมือนกันค่ะ
ครับโอ้โห
โอ้โห
ผมว่ากินได้ทั้งครอบครัวนะฮะเนี่ยถ้วยหนึ่งเนี่ย
อืม บางคนก็มากับเพื่อนกินกันทีสี่ห้าคนก็มีค่ะ
สี่ห้าคน
ปัญหาก็คือ
ภูเขาเดียว
ช่วงนี้หวัดมันระบาดนะสิคะ
ทำไมล่ะ
จิ้มลงถ้วยเดียวกันนี่มันใช่ไหมอ่ะ
ก็มีอาจจะติดกันได้
แหม
แต่ว่าช้อนทางร้านเราให้หยิบแบบให้หยิบได้เลยมา
ก็ เอ
อ๋
อ
กี่คนก็คือหยิบ
อ
โอ้นี่โอ้ที่ทำสวยงามนะเนี่ยเออเอายังไม่เสร็จอีกเหรอใส่อะไรฮะ
ได้เลย มีบราวนี่ค่ะ
ใส่บราวนี่อ้าวประดับ
ค่ะ
โอ้
ไปอันนี้คือที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ภูเขาไฟบราวนี่
ภูเขาไฟบราวนี่โอ้ใส่ตรงไหนอีกอะ
ขนมปังกรอบเข้าไปอีก
เป็นขนมปังกรอบข้าง
ทำไมตกแต่งได้แบบถนัดถนีเหลือเกินดูสิฮะ
อืม
ๆทำประจำค่ะ
ถ้าเป็นผมนี่ผมใส่ไม่ได้แล้วนะเนี่ย เออมีอีกไหม
เออ ยังไม่จบ
มีแล้วค่ะราดน้ำ
ยังยัง
ใช่ป่ะ
น้ำอะไรครับ
ใช่อันนี้เป็นราดช็อกโกแลตค่ะ
ราดช็อกโกแลตเข้าไป
ใช่ค่ะ
ประมาณสามพัน
พอหรือยังฮะ
สามพันแคล
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จเรียบร้อยคิดสตังค์เท่าไหร่ครับเนี่ย
อรี่
อันนี้แปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทท่านผู้ชมครับราคาไม่แพงเลยนะฮะ
ค่ะ
เออ
ใส่ป่ะ
ให้เยอะมาก
โอ้แปดสิบบาทคุณคุณเจจริงๆคุณเจเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นหรือเปล่าหน้าแกให้มากเลยนะ
ช้อนช้อน หน้าเหมือนคนจีนค่ะ
หน้าเหมือนคนจีนเหมือนคนญี่ปุ่นอ่ะแต่ไม่ใช่ญี่ปุ่นใช่ไหม
อืม ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับ
ค่ะใครเป็นคนคิดสูตรคะ
อ๋อ เออใครเป็นคนคิดเมนูสูตรแบบนี้ออกมา
คือเราสองคนช่วยกันคิดเพราะว่าแฟนเคยเปิดร้านพวกร้านกาแฟมีน้ำชงอะไรแบบนี้อยู่อะค่ะ
เหรอ เออครับ
ส่วนหนูก็ถนัดเกี่ยวกับพวกทำเบเกอรี่
อ๋อ ค่ะ
ฮะ
ค่ะก็เลยเอาสองอย่างมา
ก็เอาสองอย่างมาประ
mix กัน
เออ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อเหรอครับมีทั้งหมดกี่เมนูฮะปัจจุบัน
ปัจจุบันมีสิบห้าเมนูค่ะ
อ่า
อ่ะ
สิบห้าเมนู
ดูด้านนู้นได้นะคะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างครับไล่ให้ฟังหน่อย
นี่
ค่ะ มีภูเขาไฟบราวนี่ midnight
ภูเขาไฟบราวนี่
อ่า
บราวนี่ นมสดสตรอเบอรี่
อ่า
ช็อกโกแลตลาวา ชาเขียวถั่วแดงแล้วก็น้ำแดงถั่วแดงบลูเบอร์รี่
อ่า อ่า ครับ
rainbow cake
ฮะ
ค่ะ นมสดคาราเมล butter cake ค่ะ
ครับราคา
แล้ว
โอ้โห
เดียวหมดเลยไหมฮะ
ราคาจะแต่จริงๆ ราคาที่ร้านจะเริ่มต้นที่ เจ็ดสิบ
อ่า
แต่ว่ามีภูเขาไฟบราวนี่
ค่ะ
แปดสิบ สตรอเบอรี่ชีสเค้กจะ เก้าสิบ
อ๋อ
กำไรตกกี่เปอร์เซ็นต์
กำไรกำไรตกประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อือหือ
ครับเเดี๋ยวขออนุญาตชิมหน่อยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ได้ค่ะ
ถ้าปักช้อนเข้าไปแล้วต้องกินให้หมด
เวลาเวลาตักทานนี่ตักอะไรยังไง
จริงๆ ควรกินบราวนี่ข้างบนก่อนค่ะ
อ๋อ
กินบราวนี่ข้างบนก่อน
เราจะหั่นไว้ให้ครับยกชิ้นได้เลย
เราหั่นไว้ให้
ยกชิ้นเลย
ยกชิ้นได้เลย
ยกชิ้นเลยเหรอ
ได้ค่ะ
อุ้ยเอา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 สักเล็กน้อยก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าสงสารช่างกล้องเขาอยู่ตรงนี้เขาก็
เอาเล็กน้อยได้
ค่ะรอรออยู่ว่างั้นเถอะ
เขาเขาเขาถ่ายไปนี่เขาก็
อ่า
เออ
นะนะ
น้ำยายใหญ่ผมกินเยอะเขาก็นินทา
อ่า
อ่า
อ่าอ่าอ่า
ภาษาอีสานด้วยเบ้าฮะ
กินสักที <laughs> ลีลาเยอะ
หลอดดูดน้ำ
จะกินจะนอนลีลาเยอะ
หลอด หลอด
อืม
อืม
อร่อยสุดยอดจริงๆ
ค่ะหวานไหมฮะ
อันนี้ดูดน้ำตามได้ด้วย
หวานฮะ
ดูดได้ด้วยเหรอ
นะคะใช่ค่ะเพราะว่าเราจะใส่น้ำเยอะเพื่อ
เอาดูดน้ำดูดน้ำ อ่าช่างกล้อง
อ้าว
จะได้ดูดน้ำ
ช่างกล้องอย่ามัวแต่
เจอันนี้มีน้ำ
ได้
มองกำลังจะดูดน้ำ
อันเนี้ย
ฟังเสียงโดดนะคะ ครกครกครก ไปใจเย็นๆเสียงดูด
อื ม ได้ลมจริงๆ
ค่ะ
อือหือ
อะไรไหม
อร่อยมาก
ว่ากันว่าบางคืนนะบางคนไปผิดหวังเพราะว่าคิว
อืม
ใช่ค่ะ
ยาวแล้วไม่ได้กิน
ใช่ค่ะ
เปิด
มันนิยมขนาดนั้นเลย
กี่โมงถึงกี่โมงครับร้าน
เปิดที่ร้านทั้งสองสาขานะคะเปิดตั้งแต่หกโมงเย็นปิดเที่ยงคืนค่ะ
อ่า
ค่ะ
ครับอืม
ขายแฟรนไชส์ไหมคะ
ขายค่ะค่ะ
อ้าวอยากเปิดบ้างฟังทางนี้นะคะ
อืม เออเซตมันเป็นยังไงฮะเซตแฟรนไชส์ของเราครับ
เซ็ตแฟรนไชส์ของเราก็จะเซ็ตราคาเริ่มต้นนะคะอยู่ที่หมื่นสี่พันเก้าร้อยบาท
เหรอเออไม่
อืม
ใช่ค่ะ
แพงได้อะไรบ้างอะ
ได้เครื่องได้ของบนเซ็ตที่อยู่บนโต๊ะอะค่ะเครื่องบดน้ำแข็ง
เครื่องบดน้ำแข็งด้วยไหมคะ
โอ้โห
ค่ะ
แล้วก็ขนมปังขนมปังเบาน้องเบานี่
พวก ทุกอย่างค่ะคือแบบว่าสอนให้ก็คือสามารถซื้อแฟรนไชส์เราในราคานี้ก็
สอน อ่า อืม
อืม
สามารถเอาไปทำได้เลยค่ะ
หมื่นเท่าไหร่นะหมื่น
ครับ
หมื่นหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ
โอ
จะเปิดร้านเล็กร้านใหญ่ก็ได้
้
ได้หมดค่ะ
ใช่ไหมเอาแล้วพอหลังจากวันแรกล่ะวันแรกเราให้ไปใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
แล้ววันที่สองวันที่สามเราส่งของให้หรือให้เขาไปหาของเองพวกเออโอวัลตินเอย
อืม
ค่ะ
ช็อกโกแลตเอย
ถ้า ค่ะ
อย่าง
ขนมปัง
ถ้าเป็นพวกเออของที่หาง่ายๆพวกนมข้นนมโอวัลตินอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะให้ซื้อเองได้ทางบ้านจะได้ไม่
หาเอง
ครับ
ต้องเสียค่าส่ง
แต่อันนี้ทำไม่เป็นนะคะบราวนี่เนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะบราวนี่เป็นสูตรของทางร้านเราก็จะส่งให้แล้วแต่ว่าลูกค้า
อ๋อ
เออ
จะสะดวกทางไหน
อ้าวบราวนี่แล้วมีอะไรอีกที่เราส่งให้ครับคุณเจ
ผงผงชงน้ำแล้วก็ตัวเป็นช็อกโกแลต
อ่า
อ่า
ไอ้ที่น้ำที่ใส่เยอะๆใช่ไหมคะ
พวกนี้ส่งให้
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เออตัวนี้ก็ทำไม่เป็น
อ๋อเราส่งให้
เราส่งเป็นผงแล้วให้ไป
ไปละลายน้ำ
ไปละลายน้ำเอง
ไปชงเอง
อืม
ราคาเท่าไหร่นะ
หนึ่งหมื่น
กิโลละ
เออหมายถึง
ไม่ใช่ราคาราคาทั้งหมดราคา
เป็นเป็น
ราคาทั้งหมดหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ
เซ็ต หนึ่งหมื่นสี่พันมีราคาเดียวใช่ไหม
อาจจะมีหลายราคาอันนี้คือ
อันนี้คือเริ่มต้นนะครับ
อ๋อเริ่มต้น
ราคาเริ่มต้นก่อนค่ะ
จะอ่าในหนึ่งหมื่นสี่นี่จะได้สองร้อยถ้วย
อ่าอ่าอ่า
ใช่ค่ะ
สองร้อยถ้วยถ้วยละแปดสิบ
ครับ
ใช่ค่ะ
คิดสิได้หมื่นหกแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออก็
ก็
อืม
คืนแล้วนะ
ก็หมื่นสี่นั่นแหละครับ
อ่า
นั่นน่ะสิคืนแล้ว
คืนทุน
ใช่คืน
ครับ
คืน
ทุน
เอ
แล้ว
อ
คือเราให้ไปแบบว่าไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มคือทำได้เลยค่ะ
นะฮะ ครับ
เรียน
แล้วควรจะเปิดร้านแบบนี้เนี่ยสถานที่ที่เหมาะสมเนี่ยควรจะเป็นยังไง
เออ
สถานที่จริงๆน่าจะเหมาะแบบว่าที่มีกลุ่มนักท่องเที่ยวเดินหรือไม่ก็ตามหน้ามหาลัยโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมาะ
ค่ะ
ครับ
สม
อืม
ใช่เพราะว่าจริงๆพวกน้ำแข็งใสจริงๆอยู่เมืองไทยมันร้อนอ่ะอยู่ตรงไหนก็น่าจะ
อืม
เออ
คือขายได้น่าจะดี
ขายได้ดี
ใช่
อืม
ครับ
ตอนนี้มีคนซื้อแฟรนไชส์ไปกี่เจ้าละ
ตอนนี้เราเพิ่งเริ่มเปิดค่ะจะเปิดคือตอนนี้เรา
เราบอกรายการนี้เป็นรายการแรก
เปิดตัวนี้
รายการแรก
ครับ
ใช่ค่ะ
ที่บอกว่าจะมีแฟรนไชส์
รายการแรกด้วย
ใช่
อ่
เอาละสิ
รายการ
านะฮะ
ใครโทรก่อนได้ก่อน
แรก ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะ
ยังไงก็ลองติดต่อเข้ามาได้เลยนะ
ใคร
ค่ะ
ครับผม
คะ ค่ะ
จุดเด่นจุดทีเด็ดของเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหนฮะธุรกิจนี้
ธุรกิจของเราจริงๆจะอยู่ที่เมนู
ครับ
อืม
ใช่ค่ะคืออาจจะเมนูของเราคือไม่เหมือนใคร
อ่า
อืม
เรานำแบบว่าพวกน้ำโกโก้ของอะไรที่เราแบบว่าทำเองอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
เอามา mix กันพวกเออเป็นพวก บราวนี่สตรอเบอรี่ชีส
อืม
ครับ
เค้กอะไรอย่างเงี้ยเรามา mix กันได้
ร้านเรานี่เปิดมากี่ปีแล้วทำมากี่ปีแล้วครับธุรกิจนี้
ธุรกิจนี้ทำมาสามปีเต็มแล้วค่ะ
สามปี
เป็นยังไงคะแต่ละปีโตขึ้นเรื่อยๆไหม
ใช่ค่ะ ผลใช่ค่ะโตขึ้นเป็นระดับระดับขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
เอ่อตอนแรกที่เปิดตอนแรกนี่คิดไหมว่ามันจะมาถึงจุดที่แบบ
โอ้รวยรวยแล้ว
ไม่คิดเลยค่ะ
ประสบความสำเร็จขนาดนี้เหรอ
ไม่คิดนะ
ใช่ค่ะช่วงแรกๆเราแบบว่าเราจะไม่ค่อยเรื่องป้ายอะไรเงี้ยเราไม่ค่อยแบบยังไม่ค่อยได้ทำป้ายเด่นชัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
เริ่มต้นแรกเลยเราขายวันแรกเลยก็ประมาณสิบกว่าถ้วยอะไรเงี้ยคนยังไม่รู้จัก
ขายสิบกว่าถ้วยวันแรก
ใช่ค่ะอยู่ดี
ถ้าเป็นผมผมอาจจะเลิกแล้วสิบกว่าถ้วยไม่ไหวแล้วทำอย่างอื่นดีกว่า
ใช่เราก็เลยแบบว่าประยุกต์มาเรื่อยๆทำป้ายทำเมนูเพิ่มทำแบบว่าให้คนน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า ครับ
ลูกค้าก็ เออพูดปากต่อปากกันอะไรอย่างเงี้ยลงโซเชียลให้อะไรอย่าง
อ่า
เออ
ครับตอนแรกคนอาจจะยังไม่
เงี้ยค่ะ
อืม
ค่อยรู้จักใช่ไหม
ใช่ค่ะอยู่ดี
ว่าหน้าตามันแปลกๆมันอะไรทำไมมันต้องมา
อืม
มันจะกินยังไงก่อนเหมือนคุณกินไม่เป็นใช่
หือมา เออ
ใช
ไหม
ครับ
่
สิบถ้วยวันแรกตอนนี้ล่ะคะคืนหนึ่งกี่ถ้วย
คืนหนึ่งสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยถ้วยค่ะ
โอ
อุ้ย ตี้เป็นถ้วยละเจ็ดสิบ
อ่า
คืนเป็นหมื่นเลยเหรอ
เจ็ดแปดสิบ
ก็ได้ค่ะ
แล้วต้องขายกลางคืนเหรอคะลูก
ค่ะขายเฉพาะกลางคืนค่ะ
ส่วนใหญ่จะขายกลางคืน
เหตุที่ต้องขายกลางคืนผมตอบให้ได้เลยครับ
เพราะ
กลางวันกินไม่ทันน้ำแข็งละลายหมดก่อน
ใช่ค่ะ
ต้องขายกลางคืนใช่หรือเปล่า
มันร้อน
อันอันอันนู้นอันนู้นละลายแล้วอะ
คุณเจ อันนั้นเห็นไหม
ว้าย
นี่ตอนกลางวันเห็นไหม
เดี๋ยวดูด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 
เออ ขนาดในห้องส่งเออ
อืม
จริงๆไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะคือ
ไม่ใช่หรอก
เราเราถนัดแบบว่าเออขายตอนกลางคืนวัยรุ่นเยอะ
เออ
มันอาจจะเออวัยรุ่นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยนอนในกลางคืน
ดี
ไม่หวานมากนะไอไอ
ครับ
ใช่ค่ะ
ไอตัวนี้เป็นช็อกโกแลตครับ
ไอโกโก้เมื่อกี้อ่ะเป็นช็อกโกแลตไม่
อันนั้นจะเป็น
อืม
หวานมากที
ช็อกโกแลตครับ
อ๋อเหรอฮะ
แรกเห็นแล้วกลัวนะเรากลัวอ้วนใช่ไหม
ค่ะ ค่ะเป็น
อืม
เออ
ช็อกโกแลตสดอะค่ะ
อืม
คือถ้า
เออไม่หวาน
อันนี้ไม่หวาน
ถ้าคนชอบหวานมากหวานน้อยเงี้ยเราก็สามารถกลับมาเติมนมขนมปังเติมได้ฟรีค่ะ
อืม
อืม
เมนูนี้จะหวานกว่าเนาะ
ค่ะจะหวานหน่อยเพราะว่ามีผงโอวัลตินด้วย
ครับ อ๋
ค่ะ
ใช
อนั่นแหละครับแม่
่
อืม
อ้าวอีกธุรกิจหนึ่งแล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ใกล้ๆนะครับก็แวะมาทานได้นะครับไม่แพงนะฮะแล้วก็โอ้โหชวนกันมาเยอะๆก็ได้นะครับวันนี้ขายราคาพิเศษให้เลย
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นรายการแรกเลยค่ะเปิดตัว
นะฮะ นี่ รายการแรกเปิดตัวด้วยนะครับขอบคุณที่มารายการนะครับขอให้
ค่ะ
ร่ำรวยมั่งคั่งขึ้นไปขึ้น
ค่ะขอบคุณค่ะ
อืมขอบคุณค่
ไปอีกเยอะๆเลยนะครับนี่นะ
สาธุค่ะ
ะเอาละช่วงหน้านะคะมาดูแลสุขภาพกันหน่อย
ฮะ อ่า
นะคะสักครู่ค่ะ
อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิถีรวย เอารวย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 